สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว
อ่า
ครับ IT 3904เหมือนเดิม
อืม
รอบนี้ใส่ไปแน่นเลย
จ้ะกี่ต้นนะ
2,700 ครับ
อ๋อ
ลง3จังหวัด ลงอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก
อ่า
อำเภอ2จังหวัดแพร่
อืม
แล้วก็อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ
อืม
วันนี้ไป เต็ม เต็มเลยเต็มพิกัด
เต็มเลยเต็มพิกัด
ครับ อันนี้เป็นช็อตเดียว
ฉัดเดียว
ดูใกล้ๆ
อ่าจ้ะ ฉัดเดียวอย่างสวยเลยค่ะ
นี่ครับก็จะประมาณนี้
จ้ะ
นี่จะประมาณนี้
จ้ะนี่แบบนี้เลย
ต้นกำลังสวยเลย ถุงใหญ่นะ ไม่ใช่ถุงเล็ก
จ้ะ
นี่ดูเนี่ยดูต้นพันธุ์
อ่า
เห็นไหมดูกิ่ง
ค่ะ
เห็นไหม
นี่ กิ่งสวยๆเลยจ้ะ
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่โน่นโน่นนั่นแหละที่ทิ้งอยู่นั่นแหละ
นี่ก็ ขึ้นมาได้ประมาณ 2,000 กว่าแล้ว
นี่อะ โอ้โหอันนี้กี่ชั้นเนี่ย
นี่พี่กรณ์เท่าไหร่เนี่ย6 5 5 ชั้นครับ
ห้าชั้น
ครับ ขาย5 ชั้นเต็มรูด
อืม
กะไว้ประมาณกี่ตันเนี่ย4 ตันนี่นะมั้งเนี่ยเนาะ ได้ไหม
4 ตัน
4 ตัน 5นะ เอาแบบแน่นๆเลย ดูกันนี่เดี๋ยวจะว่า
อืม
นี่อวบๆนี่อวบๆหญ้าไม่ถอนด้วยเป็นไง
จ้ะอวบๆเลยนี่ ต้นสวยๆ อ่า เราเอา
ของแท้
ของแท้
ใช่ของแท้หญ้าไม่ต้องถอน
ธรรมชาติ
นี่มือเลียง
มือเลี้ยง
ยอดฝีมือ
สองคน
ยิ้มหน่อยครับ
ยางพันดีตัดบันขึ้นแล้วกระถาง
นี่ครับ
แต่ขนาดนั้นเลย
มา ขนาดนั้นมันมีตังค์ซื้อกระถางมาไอ้นี่แล้วนะเนี่ยดูแล้ว
3 ปีกรีดได้
เออ
นี่
ยางพันดี
ปีที่4ตาย
ปีที่4ตาย
แน่นๆแล้วมุงหลังคาด้วยนะนี่
อ่าทำสแลมอย่างดี
มุงหลังคา
ทั้ง
ปิดหมด
อ่าอันนี้
แต่ว่า
ป้องกันลมใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เราก็ลมรอดผ่านได้
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ผ้าใบเราใช้เป็นอันนี้เอา
อืม อันนี้ไปถึงเมื่อไหร่นี่
ก็ เจ้าแรกน่าจะลงพรุ่งนี้เช้าครับน่าจะลงเช้าแหละเพราะว่าจะต้องเก็บพรุ่งนี้ให้เสร็จสามจุดเลย
อืม
ครับ ก็นัดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขึ้นของเสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางเลย
อืม
ก็ไปแวะอาบน้ำที่บ้านเสร็จแล้วก็ออกเดินทางไปเลย
จ้ะ
ก็เดี๋ยวไปนัดลูกค้าจุดแรกทีนึงว่าเขาจะสะดวกกี่โมง
อ๋อ
ครับถ้าเรานัดจุดแรกได้แล้วก็พอลงเสร็จแล้วก็นัดจุดที่2เวลามันก็จะไม่ค่อยคลาดเคลื่อนเท่าไหร่ครับ
อืม
เพราะว่าระยะทางแต่ละจุดอะจากจุดแรกไปจุดที่2ก็300โลแล้วก็จุดที่2ไปจุดที่3ก็300โล
อืม
ก็300โลก็วิ่งประมาณ4-5 ชั่วโมง
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้ความเร็วมาก ก็ safety ในเรื่องของรถด้วยในเรื่องของสินค้าด้วยเพราะว่าพอลงจุดแรกปุ๊บมันก็จะเหลือครึ่งนึงเราก็ต้อง
อ่า
คอยดูแลไป
อ่า
3 จุด พันเท่าไหร่1,143 กิโลหรือไงจากจีนะ
อ่า
คร่าวๆเฉยๆน่าจะจบที่1,200แหละ
จ้ะ อันนี้นะคะ3904นะคะ สวยๆจ้าใครสนใจนะคะติดต่อได้เลยค่ะ 0807822974 ที่เจทะเลยนะจ๊ะ
ครับ
แล้วขนส่ง
ถ้าขนส่งก็ 0868905570 แล้วก็ 0622497902 ครับ
อืม อ่า
ทวีทรัพย์
ทวิ
1985
จ้ะอันนี้ทุกได้ทุกอย่าง
ครับขนได้ทุกอย่างครับมีรถตู้ทึบด้วยตู้ทึบย้ายของย้ายบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ่า อือฮึ
6 ล้อ10 ล้อรถเครนมีครับ
โอ้
สำหรับงานใหญ่ก็มีรถเครนตอนนี้มีรถเครนละ
อ๋อ
ครับ
ทั่วประเทศไทยใช่ไหม
ครับขนส่งทั่วประเทศไทยครับถ้าจะข้ามฝั่งก็มีรถที่ข้ามฝั่งได้ก็มีครับ
อืม
แต่ก็ราคาก็ตามที่ตกลงครับ
อืม
เพราะว่าบางทีมันข้ามเข้าไปลึกอย่างเงี้ยครับก็ต้องคุยเรื่องราคากันอีกที
อ๋อ อ๋อ
สำหรับงานข้ามแดนนะครับ
จ้ะ
แต่เรารับแต่ของถูกกฎหมายนะครับของผิดกฎหมายเราไม่รับ
โอเค
ยาบ้ายาอะไรเราไม่เอาครับ
<laughs>
เดี๋ยวคนขับจะเหลือน้อยช่วงนี้ก็ยิ่งเหลือน้อยๆอยู่
นี่นะคะ สวยๆจ้า
สวยเลย
จ้ะ อันนี้ไก่เสร็จยังนี่
เหลืออีกเท่าไหร่นะครับ300น่าประมาณ300-400ครับ
อ่า
เสร็จเดี๋ยวก็คุ้มผ้าเดี๋ยวก็ออกได้
จ้ะ
วันนี้มาเร็ว
มาเร็วมาแต่เช้า
ยายไม่ได้กินข้าวเลยมั้ง
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> ยังไม่ได้กินทุกคนนะคะนี่
ใช่ไหมไม่ต้องร้องแล้วอ่ะ วันนี้มาเร็ว
เดี๋ยวนี้กลับไปกินผัดกะเพราข้างนอกแล้ว
ใช่ไหม
กะเพรา
ผัดกะเพราปากทางเหรอ
ผักทางนั่นแหละ
ในวิธีการเลี้ยง
เดี๋ยวผมกับข้าวไม่ได้ทำเลย
มีเวลาทำ
ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า
ครับสวัสดีครับ